ครับผม สวัสดีครับผมจัสปานะครับจากร้าน SAWASDEE นะครับยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะให้ดูนะครับสินค้าที่เราขายประจำนะครับของร้าน SAWASDEE นะครับครับผมเริ่มจากตัวแรกกันเลยนะครับ ผ้าหนังกลับนะครับผ้าหนังกลับ หนังกลับมีหลายสีนะครับ ครับพวกนี้ตอนนี้ขายสองหลาร้อยนะครับเราโละอยู่นะครับ โละอยู่นะครับตัวนี้ครับผมพวกนี้สองหลาร้อยหมดเลยนะครับ มีผ้ายีนนะครับผ้าหนังเนี่ยนะครับสองหลาร้อยนะครับครับผม ชมได้นะครับ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ มีทุกอย่างนะครับร้าน SAWASDEE ครับผมแล้วก็ตัวนี้นำเสนอนะครับสิบหลาร้อยนะครับตะข่ายหน้ากว้างหกสิบนิ้วนะครับสิบหลาร้อยนะครับลองดูสีของเรานะครับมีเป็นร้อยสีเลยนะครับ ครับเนื้ออย่างดีนะครับตัดทุกวันนะครับตัวนี้ สิบหลาร้อยนะครับ ครับผมแล้วมีตัวนี้นะครับตะข่ายดิ้นนะครับตะข่ายดิ้นก็เป็นสินค้าหนึ่งที่ขายดีนะครับมาเรื่อยๆนะครับครับผมแล้วก็มีออร์แกนดี้นะครับออร์แกนดี้หน้ากว้างหกสิบนิ้วนะครับทำได้หลายอย่างนะครับ ตัวแขนตัวโชว์ตัวอะไรทำได้หลายอย่างนะครับเซ็กซี่นะครับตัวนี้เนื้อคุณภาพนะครับแล้วก็ไหมแก้วนะครับไหมแก้วมีหลายสีนะครับ ครับไหมแก้วนะครับหน้ากว้างเหมือนกันนะครับแล้วก็ไหมแก้วไล่สีนะครับซึ่งเป็นสินค้าเราขายดีนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วพวกนี้ครับผม ครับผมมาที่ตัวนี้นะครับผ้ายืดนะฮะผ้ายืดตัวนี้เนื้ออย่างดีนะครับเรายืดสวยมากนะฮะตัวนี้สวยมากครับในงานคอนเสิร์ตงานอีเวนต์หรืองานตกแต่งนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ดารามาซื้อกันเยอะนะครับร้านเราครับผมนักร้องนักแสดงมาซื้อกันเยอะนะครับ ครับผมเนี่ยฮะผ้ายืดอย่างดีนะครับตัวนี้ครับผม ครับ แล้วมีที่ตัวนี้นะครับผ้าลูกไม้นะครับ หลาละเก้าเก้าถูกมากนะครับตัวนี้หลาละเก้าเก้าเองครับของญี่ปุ่นนะครับได้สต็อกมาถูกเราก็ขายราคาถูกนะครับเพื่อให้ลูกค้าได้สวยสวมใส่สวยๆนะครับ ครับผมแล้วมีผ้าโค้ทนะครับผ้าโค้ทตัวนี้ครับ waterproof นะครับหยดน้ำไปกลิ้งเป็นใบบอนเลยนะครับ น้ำไม่ผ่านนะฮะทำเสื้อโค้ทได้ที่อังกฤษที่เขาทำกันนะฮะเพราะที่นั่นฝนตกบ่อยครับเขาต้องการกันน้ำไม่ให้ ผ่านเข้าไปโดนผิวนะครับผ้าตัวนี้แหละครับผ้าโค้ทมีหลายสีนะครับผม ครับผมมาด้านในกันนะครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมค่อยๆดูนะครับผมแล้วก็มีผ้าซาตินนะครับซาตินเรามีเป็นร้อยสีเลยนะครับซาตินเนื้ออย่างดีนะครับใช้ในงานอะไรได้บ้างฮะงานเพื่อนเจ้าสาวงานแต่งงานนะครับเพื่อนเจ้าสาวใช้ สีแบบนี้นะครับผ้าตัวนี้นะครับสวยมากครับขอบอกครับสวยมากครับครับผมขออนุญาตนะครับผมสวัสดีครับขออนุญาตนะครับ ค่อยๆชมนะครับ ครับทีมงานเราฉีกผ้าตรงนะครับตัดผ้าตรงนะครับ ครับผมชมได้นะครับ ครับผมเรามีผ้าสกูบ้านะครับสกูบ้าเนื้อยืดๆนะครับสวยมากนะครับของญี่ปุ่นเนื้อหนานะครับเนี่ยครับผ้าสกูบ้าตัวนี้นะครับ เนี่ยครับสีมีสี่สีนะครับของญี่ปุ่นหน้าเจ็ดสิบนิ้วครับสูงๆแบบนี้เลยนะครับผมให้ดูความเป็นสกูบ้านะครับเนื้อหนานะครับยืดแบบนี้นะครับเนื้อหนาสวยมากครับนักศึกษาเอาไปใช้กันเยอะมากนะครับตัวนี้ มาจากหลายมมรังสิตมอุ้ยมากันเยอะนะครับที่นี่ครับผมแล้วก็นำเสนอผ้าตัวนี้นะครับที่เราขายทุกวันนะครับยกไม้กันทุกวันผ้าซับในครับเนื้ออย่างดีหน้าห้าสิบนิ้วนะครับซับในเรามีเป็นร้อยสีนะครับ เรามีทุกอย่างนะครับร้านสวัสดีครับไม่มีกะเพราไก่ไข่ดาวอย่างเดียวนะครับนอกนั้นมีทุกอย่างครับ ชมได้ครับผมนี่คือซับในเนื้ออย่างดีนะครับเนี่ยครับผมเนื้ออย่างดีนะครับไม่แตกนะครับ ครับผม สอบถามกันมากันเข้ามาได้นะครับแล้วก็มีผ้าตัวนี้นะครับเหมือนกันครับสีเยอะมากนะครับผ้ากาวครับ ผ้ากาวเราขายดีมากนะครับลูกค้าที่ซื้อประจำจะรู้เลยนะครับผมตัวนี้เราขายดีมากรีดเกาะติดนะครับเป็นซับในประหนึ่งประหนึ่งเป็นซับในไปเลยนะครับตัวนี้ ครับผม ครับเราจะพาชมนะครับตัวนี้ซับในยืดนะครับซับในยืดก็ทำซับในได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ซับในยืดเนื้อยังดีนะครับเนื้อยังดี ครับผมเรามีหลายสีนะครับลูกค้ายกไม้ตัดเราทำให้หมดทุกอย่างนะครับทำได้นะครับ นะครับซับในยืดนะครับ ครับผมมาที่ตัวนี้นะครับผ้าต่วนนะครับผ้าต่วนหน้าสี่สิบห้านิ้วทำอะไรได้บ้างครับผ้าต่วนผ้าต่วนเวลามีงานซุ้มทำเป็นซุ้มต่างๆนะครับแล้วก็ทำชุดเด็กทำได้หลายอย่างนะครับงานแต่งหรืองานอีเวนต์เนี่ยครับจะใช้ผ้าตัวนี้ครับ ไม่แพงนะครับราคาไม่แพงผ้าต่วนครับ ครับผมและด้านนี้นะครับ กำมะหยี่เนื้ออย่างดีนะครับกำมะหยี่หน้ากว้างเจ็ดสิบนิ้วนะครับของเราเป็นเนื้อหนานะครับ เนี่ยครับเป็นเนื้อหนานะครับเราขายดีมากนะครับตัวนี้ เนี่ยครับเนื้อหนานะครับดูแสงนะครับ เนื้อหนานะครับกำมะหยี่เนื้ออย่างดีครับ สีมีหลายสีนะครับ ครับผม ครับผมผ้าลูกไม้นะครับของญี่ปุ่นมีหลายอย่างนะครับร้านเราถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับ ร้านสวัสดีนะครับเราก็มี ไอ จี นะครับ ไอ จี ของร้านสวัสดีนะครับ S A W A S underscore แล้วก็ D แล้วก็ E สี่ตัวนะครับร้านสวัสดีครับผมมาให้ชมฝั่งนี้ด้วยนะครับเชิญได้ครับผม ครับผมมีทุกอย่างนะครับสอบถามได้นะครับร้านสวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านนะครับที่เดินเข้ามานะครับยิ้มแย้มเราจัดไปเลยนะครับส่วนลดไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับเราจัดให้ทุกอย่างนะครับที่คุณลูกค้าต้องการนะครับครับผมเชิญฝั่งนี้ได้นะครับ ผ้ามัสลิน มัสลินซึ่งลูกค้า ทำหากันเยอะนะครับช่วงหนึ่งช่วงโควิดช่วงนี้ก็ยังขายอยู่นะครับมัสลินดำกับขาวนะครับเราขายเยอะนะครับส่วนใหญ่เราขายยกม้วนเยอะมากครับเยอะมากลูกค้าประจำราคาไม่แพงนะครับราคาไม่แพง เป็นผ้าตัวนี้นะครับแล้วก็ผ้าลินินของญี่ปุ่นเหมือนกันนะครับสีจะมีอยู่ หมดไปหลายสีแล้วครับแต่จะมีเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับเราจะสั่งเข้ามาเรื่อยๆตัวนี้ผมตัดเสื้อผ้าเองก็สวยนะครับตัวนี้ครับผม แล้วเรามีผ้าดิบนะครับเรามีผ้าดิบหลายชนิด ตัวหนาตัวบางลายสองนะครับแล้วก็หน้ากว้างครับผมมาเดี๋ยวให้ลูกค้าดูหน่อยครับผม เนี่ยครับผ้าดิบเนื้อหนาๆนะครับเอาไปทำอะไรได้บ้างฮะ ส่วนใหญ่นักเรียนนักศึกษานะครับเอาไปทำแบบโครงร่างก่อนที่จะมาเป็นชุดจริงๆเนี่ยครับคนที่ทำแฟชั่นจะใช้ผ้าดิบเนี่ยครับเยอะมากเลยครับไปทำโครงร่างของแบบเพื่อที่จะทำก่อนก่อนที่มาเป็นชุดจริงนะครับผ้าดิบเราขายดีมาก ครับผมแล้วก็มีมาที่ผ้าหนังนะครับผ้าหนัง ผ้าหนังเรามีหลายแบบนะครับดูได้นะครับเงาเงาในงานคอนเสิร์ตเขาบอกว่าใช้เยอะมากนะครับในงานคอนเสิร์ตเราขาย ส่วนใหญ่พี่ๆเขามาซื้อกันใช้สำหรับในงานคอนเสิร์ตเยอะมากเลยครับ ครับผมแล้วก็ผ้ากระสอบ กระสอบตัวนี้เป็นกระเป๋ายี่ห้อดังด้วยนะครับกระสอบตัวนี้นะครับสวยมากนะครับ เนื้อหนานะครับเรามีกระสอบหลายแบบนะครับชมได้ครับแบบเคลือบแบบไม่เคลือบนะครับเรามีหลายแบบ ครับผมนั่นคือกระสอบนะครับที่เรามี ครับผมเรามีผ้ากากเพชรนะครับแล้วก็ มีตัวนี้นะครับลายเสือนะครับลายเสือกี่ปีกี่ปีก็ลายเสือก็ขายได้ตลอดนะครับ ลายเสือลายงูนะครับเนี่ยครับผ้าหนังแบบนี้นะครับ ผ้ากระสอบนะครับตัวหนานะครับทั้งเคลือบแล้วก็ทั้งไม่เคลือบนะครับขายเยอะครับไปทำอะไรได้บ้างเหรอฮะทำฉากด้านหลังทำกระเป๋า ใส่พวกผงกาแฟเม็ดเมล็ดกาแฟทำได้หลายอย่างนะครับครับผมตอนนี้มาที่ผ้า ลูกไม้นะครับลูกไม้ลูกไม้เราลดราคาอยู่นะครับเก้าสิบเก้าบาท ขอบอกว่าเก้าสิบเก้าบาทถูกมากนะครับถูกมากจริงๆครับลูกค้ามาใช่เหรอพี่เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าครับใช่ครับเราจัดให้ครับ เนี่ยครับโชว์มาเนี่ยครับ ครับผมโชว์มาเนี่ยครับเก้าสิบเก้าบาท ครับถูกมากนะฮะขอบอกถูกจริงๆครับผมแล้วก็มีขนตัวนี้ด้วยนะครับมีสีชมพูกับสีเทานะครับตัวนี้ครับผมเราขายเป็นชิ้นด้วยนะครับตัวนี้ ครับผมแล้วเรานำเสนอนะครับผ้าตัวนี้ผ้า บี เอ็ม ของญี่ปุ่นนะครับทำชุดพวกชุดออฟฟิศนะครับ พวกผู้หญิงทำงานจะใช้แนวผ้าตัวนี้นะครับเพราะเพราะอะไรเพราะใส่สบายมากครับตัวนี้ครับผมชมได้นะครับ ครับแล้วก็มากันที่ด้านในนะครับ ด้านในเรามีผ้าลูกไม้ลูกไม้กากเพชรนี้นะครับกากเพชรมีทั้งตัวหนาตัวบางนะครับตัวนี้เราขายดี นะครับความหนาของผ้านะครับความหนาของผ้านะครับไม่ผ่านนะฮะ หนานะครับตัวนี้ความหนานะครับลูกไม้อย่างนี้เนี่ยฮะเรามี ราคาไม่แพงนะครับขอบอกที่สำคัญคือราคาไม่แพง ราคาไม่แพงนะครับถามได้นะครับชมได้ลูกไม้นี่นะครับเรามีหลายสีนะครับชมได้นะครับด้านในนะครับ ครับผมแล้วก็ด้านบนนะครับลูกไม้จะเป็นแบบยืดแบบไม่ยืดกากเพชรนะครับมีทุกแบบนะครับทักเข้ามาถามเข้ามาได้นะครับ inbox เข้ามาได้นะครับผมจัสปารอต้อนต้อนรับลูกคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับผมผ้าลูกไม้นะครับฝั่งนี้นะครับผม เนี่ยครับค่อยๆชมนะครับ ครับผมผ้าลูกไม้สวยๆนะครับราคาไม่แพงนะขอบอก ยิ่งยุคแบบนี้ด้วยขายแพงไม่ได้นะฮะอยากให้คุณลูกค้าเอาไปสวมใส่กันนะครับ เรามีทุกรูปแบบนะครับ ชอบแบบไหนบอกกันได้นะครับผม ผ้าไหมสองเส้นแท้เราก็มีนะครับ ครับผม มีหลายๆอย่างนะครับอยากจะได้อะไรต้องการอะไรบอกได้นะครับเราสั่งให้ได้นะครับไม่ให้เรื่องใหญ่จะเป็นญี่ปุ่นหรือจีนผ้าผ้าส่วนใหญ่มาจากจีนญี่ปุ่นมีครับเกาหลีก็มีครับอยากได้อะไรนะครับหยิบตัวอย่างเล็กๆมาให้เราดูนะครับเราสามารถทำให้ท่านได้ทุกอย่างนะครับครับผม ชมกันต่อนะครับ ครับ เนี่ยครับ Super Black เราก็มีนะฮะดำสนิทสวยมากนะครับตัวนี้ Super Black ลูกค้าซื้อไปหลายหลายท่านแล้วนะฮะบอกว่าสวยใส่ใส่สบายครับเนื้อนุ่มนะครับใส่สบายครับผมตัวนี้ครับ ครับผมแล้วมี Super Black ตัวนี้ครับ
อิสลาม
ครับ Super Black ตัวนี้ครับบริหารโดยคุณพ่อวุฒินะครับผมครับผมบริหารงานโดยคุณพ่อนะครับเนี่ยฮะ Super Black เนื้อ silk นะครับ บางๆใส่สบายๆครับครับผม ทำเป็นผ้าคลุมได้นะครับ ครับผม เอาสิครับผ้าว่ายน้ำครับด้านในครับผม เรายังมีผ้าว่ายน้ำนะครับผ้าที่ทำชุดว่ายน้ำชุดสปอร์ตชุดกีฬาเรามีสีเยอะมากนะครับ ครับผมสีเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับผ้าว่ายน้ำใช่ไหมครับครับผมเนี่ยฮะทั้งหมดนี้เป็นผ้าว่ายน้ำนะครับไลกล้านะครับเราสีเยอะมากนะครับตัวนี้ เราขายดีมากนะครับหน้ากว้างหกสิบนิ้วยืดอย่างดีนะครับ ครับผมพี่ถามได้นะครับผม ชมได้นะครับ บริการตัดให้ฟรีนะครับพี่ ครับผม เรียบร้อยนะฮะครับผมครับผม
ทำเฟอร์นิเจอร์
ครับ เอาสิครับเฟอร์นิเจอร์มีครับด้านด้านในครับผม ครับผมมีเท่านี้นะครับที่ ให้ชมแล้วก็มีผ้าชีฟองเรามีหลายสีนะครับชีฟองเรามีเป็นร้อยสีเลยนะครับอยู่ข้างบนร้านโซเนียนะครับร้านของเราคือร้านสวัสดีร้านโซเนียแล้วก็ร้านใจเย็นนะครับสามร้านนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับยังไงเดินเข้ามายิ้มแย้มได้นะครับเรายินดีต้อนรับเราอยู่ในห้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ China World นะครับย่านวังบูรพานะครับพาหุรัตน์ เชิญได้นะครับผมผมจัสปาร์ครับผมขอบพระคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ